ซื้อคีย์บอร์ดรุ่นไหนที่เหมาะกับเรา ผมเล่นยังไม่เป็นเล่นยังไม่เก่ง ไม่อยากได้คีย์บอร์ดที่มีฟังก์ชันเยอะๆ ไม่ใช่มืออาชีพ ซื้อคีย์บอร์ดรุ่นไหนที่ตอบโจทย์เราตรงตามความต้องการของเรามากที่สุด สำหรับคลิปนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์ พิณพิฆาตครับ จากร้าน East West House of Music ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะรวบรวมเอาคำถามที่หลายต่อหลายท่านโทรเข้ามาสอบถามเรื่องการเลือกซื้อคีย์บอร์ดแต่ละรุ่นว่ารุ่นไหนที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด หรือตรงตามความต้องการของเรามากที่สุด แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่า ผมจะแนะนำแบบนักดนตรี หรือว่าคนเล่นดนตรีคุยกันนะครับ เราจะตัดคำว่าพ่อค้ากับลูกค้า หรือว่าคนซื้อกับคนขายออกไปก่อน ถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปได้หนึ่งเราจะมีความไว้ใจกัน แล้วก็เชื่อใจกัน แล้วเราจะได้ตรงตามความต้องการของเรามากที่สุด แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของพิเชษฐ์ พิณพิฆาต เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมที่จะได้นำความรู้และสาระเกี่ยวกับมือคีย์บอร์ดสำหรับคนที่เริ่มเล่นคีย์บอร์ดใหม่ หรือคนที่เล่นเป็นแล้วมาฝากทุกท่านครับผม คำถามแรกนะครับที่หลายต่อหลายท่านโทรเข้ามาสอบถามก็คือคีย์บอร์ดรุ่นไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุด แต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปรู้ก่อนว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง มีประเภทไหนบ้าง นะครับ คีย์บอร์ดในบ้านเราที่มีขายอยู่ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อและหลากหลายประเภท แต่ละยี่ห้อก็จะแบ่งออกไป ในการใช้งานที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกัน หลักๆก็คือจะมียี่ห้อ Yamaha นะครับ Roland ยี่ห้อ Korg ยี่ห้อ Casio ยี่ห้อ Kawai แบบนี้เป็นต้น ที่จริงมันก็จะมียี่ห้ออื่นที่มันเยอะกว่านี้อยู่นะครับที่มาขายในบ้านเรานะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะแบ่งประเภทการใช้งานออกไปนะครับ อย่างเช่นคีย์บอร์ดที่เป็น portable keyboard ก็คือคีย์บอร์ดรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็ workstation keyboard ก็คือคีย์บอร์ดที่สามารถสร้างจังหวะได้ สามารถทำเพลงได้ แซมเสียงได้ อะไรประมาณนี้ หรือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น one man show one man band นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ synthesizer นะครับ คีย์บอร์ดที่เอาไว้ใช้สำหรับงานสตูดิโอหรือว่างานที่เล่นกับบนเวที เล่นกับวงบนเวทีนั่นเองนะครับ อันนี้ที่บ้านเราก็จะเรียกว่า synthesizer หรือว่าเป็นคีย์บอร์ดใบ้นั่นเอง นะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของ คนที่เล่นเปียโนนะครับ เล่นเปียโนก็จะเป็นเปียโน stage แล้วก็เป็นเปียโนไฟฟ้าอย่างนั้นไปเลยนะครับ อันนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่ผมจะขอยกตัวอย่าง 3 ประเภทที่โทรเข้ามาสอบถาม บางท่านที่เป็นมือใหม่เนี่ย ก็จะยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะประเภทไหนดีนะครับ ประเภทแบบนี้ใช้งานแบบนี้บางคนนี่ไม่รู้เลยนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับ มาดูกลุ่ม Portable Keyboard ก็ คีย์บอร์ดที่สำหรับ มือใหม่หรือว่าผู้เริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนคีย์บอร์ด นะครับ แล้วก็จะเป็น คีย์บอร์ดรุ่นเล็กๆนะครับที่เขาเรียกว่า portable keyboard แต่ว่าจะมีคีย์ที่เป็นมาตรฐานก็คือ 61 คีย์นั่นเองนะครับ ในตลาดกลุ่มนี้นะครับก็จะมี กลุ่มผู้ใช้งานหลักๆเนี่ยเขาก็จะใช้ยี่ห้อ Yamaha แล้วก็ Casio นะครับอาจจะอยู่ในโรงเรียนหรือว่าอาจจะมีซ้อมตามบ้านต่างๆนะครับ Yamaha ก็จะมีรุ่น E ทั้งหลายนะครับ E PSR E 263 PSR E 363 PSR E 463 นะครับนั่นคือกลุ่มของคีย์บอร์ด ประเภท Portable Keyboard นะครับ Casio ก็จะมีรุ่น CT ต่างๆนะครับหรือว่ารุ่นก่อนนั้นก็จะเป็น CTK นะครับหรือว่าจะเป็น CTX 700 CTX 800 CTX 3000 CTX 5000 นะครับอันนี้จะเป็นกลุ่ม Portable Keyboard ก็คือคีย์บอร์ดสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ นักเรียนที่เรียนคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้คืออยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็น Workstation หรือเป็นคีย์บอร์ดที่เราสามารถสร้างจังหวะได้ทำเสียง sample ได้ นะครับ เอาไปประกอบอาชีพ บรรเลงเพลงได้นะครับรับงานต่างๆได้อันนี้จะอยู่ในกลุ่มของ Workstation Keyboard หรือว่าคีย์บอร์ด One Man Show One Man Band นั่นเองนะครับ สำหรับกลุ่มผู้ใช้เนี่ยก็จะมีใช้หลักๆอยู่ 3 ยี่ห้อนะครับก็จะมี Yamaha มี Korg แล้วก็มี Roland นะครับ สำหรับ Yamaha ก็จะมีรุ่น PSR SX 600 SX 700 SX 900 นะครับซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดในขณะนี้ ต่อมาก็จะเป็นยี่ห้อ Korg นะครับที่ นิยมใช้อยู่ในขณะนี้เช่นกันนะครับของค่าย Korg นะครับก็จะมีรุ่น PA 700 PA 900 PA 1000 แล้วก็จะมีของ Roland ก็จะมีรุ่น EA 7 นะครับที่กำลังขายอยู่ในขณะนี้ นะครับแต่ว่าเป็นที่ยอดนิยมที่สุดก็น่าจะเป็นยี่ห้อ Yamaha นะครับที่ในบ้านเราใช้กันเยอะมากๆแล้วก็ต่างประเทศก็จะใช้เยอะด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคีย์บอร์ดที่เป็น Synthesizer กลุ่มนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่เล่นมืออาชีพนะครับ คีย์บอร์ดที่เล่นมืออาชีพหรือว่าใช้งานในสตูดิโอทำเพลงต่างๆในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีเป็นคีย์บอร์ดทั้ง 61 คีย์ 76 คีย์หรือแม้กระทั่ง 88 คีย์ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานในสตูดิโอก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมียี่ห้อหลักๆนะครับก็ Yamaha นะครับ Yamaha ก็จะมีพวก MODX นะครับ6 7 8 อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีรุ่นสูงสุดของเขาก็จะเป็น Montage นะครับ Montage ก็จะมีรุ่น 61 คีย์ 76 คีย์แล้วก็ 88 คีย์เช่นกัน Roland นะครับยี่ห้อถัดไปก็จะเป็น Roland XPS 10 XPS 30 Roland Phantom แล้วก็จะมีตระกูลที่มี 88 คีย์ก็คือ RD 700 RD 800 RD 2000 นะครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมียี่ห้อ Korg สุดท้ายก็จะเป็นยี่ห้อ Korg ก็คือ Korg Kross 2 แล้วก็ Korg Krome นะครับ อันนี้คือกลุ่มของ Synthesizer แต่หลักๆที่ กลุ่ม Synthesizer นี้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาคือส่วนมากคนที่ใช้เป็นมืออาชีพ ก็จะมีประปรายที่โทรเข้ามาสอบถามผมว่า เอ๊ะผมอยากเอาRoland XPS 10 เนี่ยมาลงจังหวะกับอาจารย์ได้ไหม มันลงไม่ได้ครับ เพราะว่าพวกนี้ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Synthesizer มันไม่สามารถลงจังหวะได้ ลงเสียง sample ได้ แต่ว่าไม่สามารถลงจังหวะได้ ไม่มี auto bass chord ไม่มีอะไรให้เรากดส่งกลองอะไร อันนี้พวกนี้จะไม่มีนะครับผม เอาไว้สำหรับเล่นกับวงดนตรี หรือใช้งานในสตูดิโอประมาณอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือกลุ่ม Synthesizer ส่วนกลุ่มที่มีปัญหามากที่สุดก็คือกลุ่มที่มันเป็นportable keyboard กับกลุ่ม workstation บางคนเข้าใจว่าเราซื้อคีย์บอร์ดรุ่นเล็กๆเนี่ยไปแล้วเนี่ย แต่ว่าอยากจะได้คิดว่าฟังก์ชันมันจะเหมือนกับ workstation keyboard มันคนละเรื่องกันนะครับ ความแตกต่างมัน มีมากชัดเจนนะครับผม ทีนี้ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับ เอาเป็นยี่ห้อ Yamaha นะครับ ก็จะเป็นรุ่น PSRE ของ Yamaha แล้วก็ PSR SX ของ Yamaha นั่นก็คือ Portable Keyboard รุ่นเล็กๆ กับคีย์บอร์ดที่เป็นรุ่น Workstation ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันก็จะมาตอบโจทย์ของเราตรงที่ว่าเราซื้อคีย์บอร์ดไปแล้วเนี่ย ตกลงเราจะได้สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราคาดหวังหรือไม่ นะครับ หรือเราอยากจะลองซื้อไปลองเล่นดูก่อน แล้วก็พอซื้อไปปุ๊บเนี่ย บางคนซื้อรุ่นนี้ไปปุ๊บ สุดท้ายก็ได้ซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เรา เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ระหว่าง PSR E463 ที่เป็น Portable Keyboard กับ PSR SX 600 ที่เป็น Workstation Keyboard ว่ามันต่างกันอย่างไรครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างคีย์บอร์ดที่เรียกว่า Portable Keyboard นะครับ กับตัว คีย์บอร์ดที่เป็น Workstation ว่ามันมีความต่างกันอย่างไร อันนี้ผมเอามาเทียบให้ดูให้เห็นเลยว่ามันต่างกันยังไงเวลาเราเล่นจริงๆนะครับ บางคนคิดว่าเราซื้อ รุ่นเล็กๆไปแล้วอยากได้ฟังก์ชันให้มันเล่นเหมือนตัวใหญ่ อันนี้ เรามันจะไม่ตอบโจทย์เราอันดับแรกก่อนนะครับ สำหรับคีย์บอร์ด Portable Keyboard เนี่ย ตัวนี้ก็คือ E463 ครับ E หมายถึง Easy ก็คือสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น หรือว่านักเรียนที่เรียนคีย์บอร์ดเท่านั้น เอาไว้ฝึกซ้อมเล่นเปียโนนะครับ หรือว่าฝึกซ้อมมือ มีจังหวะให้เล่นบ้างนะครับ ประปรายนะครับ พอเล่นได้นะครับ แต่รุ่นนี้พิเศษก็คือเราสามารถเอาจังหวะที่เป็นจังหวะไทยๆเพลงลูกทุ่งเนี่ยเข้าไปในนี้ได้ แต่ทีนี้มันต่างกันยังไงล่ะกับรุ่น Workstation นะครับ ถ้าเป็นคีย์บอร์ด Portable Keyboard ส่วนมากนะครับ ก็การใช้งานก็จะยากนะครับ ยาก มันไม่ใช่ว่ารุ่นเล็กเนี่ยมันจะใช้งาน ง่ายนะครับ ที่จริงมันใช้งานยากพอสมควรนะครับ เช่นเวลาเราเปลี่ยนเสียง เราก็ต้องมาคอยกดเปลี่ยนเสียงตรงตัวเลขนี้ สมมติว่าผมจะเอาเสียงเปียโนอย่างเงี้ย ผมก็ต้องมาคอยกด number 001แล้วก็เล่นเป็นเปียโน เสียงอะไรต่างๆ ผมก็ต้องกดก่อน 007 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลือกเอาเสียงเอา เสียงต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมากดเลือกจังหวะก็เช่นกัน เราจะเลือกจังหวะก็ต้องกดสไตล์ก่อน แล้วก็มากด number ในการเล่น ทีนี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปเวลาเราเปลี่ยนจังหวะ หรือว่าเราทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะใช้งานไม่ได้คล่องแคล่วหรือว่าจะช้านะครับผม อันนี้คือจุดที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้อันนี้คือการเปลี่ยนเสียงก่อน หลังจากนี้ก็คือ เราสามารถเมมเสียงไว้ได้เช่นกัน อย่างเช่นเราจะเอาเสียงเปียโน หรือว่าเสียงเครื่องดนตรีต่างๆ หรือจังหวะที่เราอยากจะเล่นเอามาวางไว้ที่ regis อันนี้ก็ได้เช่นกัน แต่ว่ามันจะได้น้อยมาก นะครับ อันนี้จะได้น้อยมาก เช่น ใน1แบงค์ได้แค่ 4 เสียง อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือจะใช้งานได้น้อยกว่า อันนี้คือ portable keyboard ส่วนสำคัญที่สุดก็คือที่ผมอยากจะบอกก็คือฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเวลาเราเลือกจังหวะขึ้นมาเนี่ย variation เนี่ย มันมีแค่ A กับ B แต่มันอยู่ปุ่มเดียวกันอย่างนี้นะครับ บางยี่ห้ออย่างเช่น ยี่ห้อ Casio นะครับก็จะมี 4 variation แต่ว่ามันเป็นบางรุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะมีอยู่ปุ่มเดียวกันนะครับ A กับ B อยู่ปุ่มเดียวกัน ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรค คือบางท่านสอบถามผมมาว่าผมอยากเล่นเพลงเนี้ยเห็นอาจารย์เล่นเพลงหลวงพ่อรวยอยากเล่นอย่างนั้นบ้าง มันเล่นไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ปุ่ม A กับปุ่ม B มันอยู่อย่างนี้ มันอยู่ในปุ่มเดียวกัน มันไม่ได้มี intro 1 2 3 แล้วก็ main 1 2 3 4 แยกให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเล่นไม่ได้ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือ อย่างรุ่นนี้เนี่ยนะครับเราเล่นจังหวะเนี่ยเราจะเล่นได้จังหวะเพลงไทย เพลงลูกทุ่งเนี่ยมันจะได้แค่ประมาณ 10 จังหวะเท่านั้นเองนะครับไม่เกิน 10 จังหวะ ได้เท่านั้นนะครับหลังจากนี้ก็ไม่ได้นะครับหลังจากนี้ก็ไม่ได้มันก็จะสุดอยู่ตรงนั้นนะครับทีนี้เพื่อให้การเห็นภาพชัดเจนนะครับผมก็จะลองเลือกดูนะครับ เอาเป็นจังหวะ ถ้าเป็นจังหวะในตัวเครื่องไม่มีปัญหาเพราะว่าคีย์บอร์ด Arranger พวกนี้เนี่ย มันโอเคอยู่แล้วไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับมันดีมากตัวหนึ่งสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ ในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี้ยตัวนี้ก็หาตัวจับยากเช่นกันในฟังก์ชันแบบนี้แล้วก็คุณภาพเสียงเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับอันนี้จังหวะในเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยนะครับก็คือเวลาเราเล่นปุ๊บเนี่ยเวลาเราส่งกลองเราจะจากไป main A ไปหา main B มันอยู่ปุ่มเดียวกันนะครับ เนี่ยมันอยู่ปุ่มเดียวกัน มันต้องกด2ครั้ง อันนี้มันเป็น main B ผมอยากย้อนกลับไป main B เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ต้องกดถึง2ครั้งนะครับเพื่อที่จะไป main B เหมือนเดิม อันนี้แหละครับคืออุปสรรคในการเล่นของ Portable Keyboard นะครับ คนที่โทรมาสอบถามก็คือโอ้อยากเล่นเพลงลูกทุ่งโน่นนี่นั่นแต่ว่ามันจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการ นะครับโอเคทีนี้ไปฟังดูจังหวะที่มันเป็นเพลงลูกทุ่งบ้างนะครับลองดูนะจังหวะ ประมาณนี้นะครับทีนี้เอาจังหวะอื่นก็มีเหมือนกันนะครับสามชา โอเค หมอลำครับหมอลำอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับมี A กับ B นี่แหละครับอันนี้คือความ ผมแนะนำไปก็คือฟังก์ชันลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นอย่างอื่นที่เป็นเล่นในตัวเครื่องมีแบบฝึกหัด สำหรับคนที่เล่นใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะเอามาเล่นสำหรับ คนที่อยากจะเล่นเพลงลูกทุ่งเพลงวาไรตี้เพลงอะไรต่างๆตัวนี้มันไม่ทำไม่ได้ นะครับ ทำไม่ได้ในท้องตลาดเนี่ยตัวนี้ก็จะขายอยู่ที่ 15,900 บาท นะครับ ก็เป็นราคาที่โอเคเลยในรุ่นเดียวกันในเวทเดียวกันก็หาตัวจับยากเช่นกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ขายดีมากแล้วก็เสียงดีนะครับ เสียงดีอีกตัวหนึ่งเช่นกัน ทีนี้เรามาดูรุ่น SX600 คีย์บอร์ดที่บอกว่าเป็น Workstation Keyboard ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ฟังก์ชันมันต่างกันยังไง คนใช้งานเนี่ยจะได้ใช้งานง่ายขึ้นยังไงบ้างนะครับ ความแตกต่างกัน ความใช้งานง่ายขึ้นก็คือฝั่งขวามือของผมเนี่ยนะครับชุดเสียงเวลาเราเลือกปุ๊บเรากดเปียโน เสียงเปียโนขึ้นมาให้เราทันทีเลยนะครับ10 เสียงเราก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับ อยากเอาอะไรก็เลือกได้เลยครับ เสียงเปียโนต่างๆ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เลือกกรุ๊ปเสียงต่างๆ ก็กีตาร์ขึ้นมาก็กีตาร์ขึ้นมาทีละ10 เสียง เลือกได้หมดเลยนะครับ ทีละ10 เสียง หน้าจอการใช้งานมันจะง่ายขึ้น เวลาเราเห็นเสียงเครื่องดนตรีต่างๆ เราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ละเอียดมากยิ่งขึ้น เสียงแซมเสียงอะไรต่างๆ ที่เราลงไปก็สามารถเลือกเล่นได้ อย่างเช่นเสียงแซกโซโฟน ครับ เสียงออร์แกน YC อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ Workstation Keyboard ซึ่งมันก็จะเลือกเสียงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ฟังก์ชันตอบโจทย์การใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เราจะเอาเสียงเครื่องดนตรีต่างๆ มาเก็บไว้ Regis Bank นะครับ ตัวนี้ได้ถึง 8 เสียงนะครับ 8 เสียงใน 1 เพลง หรือเราจะบันทึกเพลงต่างๆ แล้วก็ตั้งชื่อเพลงเอาไว้เนี่ยไม่จำกัดนะครับ คือความการใช้งานแตกต่างกันแล้วนะครับ อันนี้เฉพาะกลุ่มเสียงชุดเสียงเครื่องดนตรี แล้วก็การใช้งาน Regis Memory เลือกเสียงใช้งานได้ปุ๊บปั๊บได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้จุดสำคัญมากๆอีกจุดหนึ่งก็คือฝั่งซ้ายมือ คือเขาเรียกว่า Style Control พวกคีย์บอร์ดที่เป็น Workstation มัน One Man Show One Man Band เนี่ยมันจะมี Intro 3 นะครับ ในขณะเดียวกัน E463 เนี่ยมันมีแค่ 1 Intro อันเดียว แล้วก็ Main เนี่ยมันมีแค่ปุ่มเดียว แต่ว่า A กับ B อยู่รวมกัน แต่ตัวนี้มันจะแยกให้เราเลยนะครับ A B C D แยกออกชัดเจน พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยลูกส่งต่างๆ มันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น มีเบรกด้วย แล้วก็มีลูกจบถึง 3 แบบ นี่ครับ แค่ฟังก์ชันแค่นี้มันก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเล่นเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรต่างๆ เราก็สามารถเล่นได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างสัก 2 เพลงแล้วกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเรามี intro ที่มันแยกให้เรามี main แยกให้เรา แล้วฟังตัวนี้มันสามารถสร้างจังหวะได้ด้วย มันก็จะทำให้เพลงเราเล่นออกมาในสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น สำหรับมือใหม่เนี่ยเรายิ่ง ต้องได้ฟังก์ชันแบบนี้ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเล่น ผมกดครั้งเดียวปุ๊บมี intro ขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็เล่นสอดแทรกเข้าไป มี variation ต่างๆ เปลี่ยนรูปแบบได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ พอเครื่องมันเก่ง มันก็ช่วยให้เราเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะครับสำหรับมือที่เป็นมืออาชีพแล้ว เขาจะต้องการความที่ สะดวกสบายในการเล่น เล่นได้ง่ายมากที่สุด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตอนหน้างานได้ นั่นคือมืออาชีพเขาต้องการอย่างนั้นนะครับผม ทีนี้มันจะเห็นความแตกต่างระหว่าง E463 กับ Workstation Keyboard รุ่นนี้นะครับผม อันนี้แค่เพลงเดียวนะครับ ทีนี้ลองดูที่มันเป็นพวกหมอลำนะครับ ในหนึ่งจังหวะ ในหนึ่งเพลงมี 2 จังหวะอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำแล้วก็มีความต่อเนื่องเช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองดู นั่นแหละครับคือความแตกต่างระหว่างคีย์บอร์ด Portable Keyboard กับ Arranger Keyboard หรือว่าจะเป็น Workstation Keyboard ก็คือคีย์บอร์ด One Man Show One Man Band นั่นเองนะครับ พอเราเทียบกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างนะครับราคาตัว 463 จะอยู่ที่ 15,900 บาท ถ้าลงจังหวะลงอะไรไปแล้วก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าตัว PSR SX 600 เนี่ยอยู่ตามท้องตลาดก็คือ 29,900 บาท นะครับถ้าวัดกันเบสต่อเบสก็คือต่างกันอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง ทีนี้ พอเห็นความแตกต่างเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้กับสิ่งที่เราได้มาบางทีมันไม่ตรงความต้องการของเรา เราอยากจะเล่นหมอลำเราอยากจะเล่นเพลงลูกทุ่งอยากจะเล่นเพลง ต่างๆของศิลปินต่างๆเราจะเล่นไม่ได้ถ้าไม่ใช่ Workstation Keyboard นะครับลงเสียงแซมก็ไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้ นะครับผมอันนี้ผมจะบอกก็อย่างที่บอกผมจะบอกในแบบของนักดนตรีที่บอกกับทุกท่าน นะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ต้องพูดความจริงนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าตัว 463 ไม่ดีนะครับ เขาก็ดีในรูปแบบของคนที่ฝึกเล่น นะครับเสียงเขาดีแน่นอนไม่ต้องห่วงเสียงรุ่นนี้นะครับหาตัวจับยาก แต่พอเรามาเทียบกับตัว 4 PSR SX 600 นั้นมันการใช้งานมันคนละอย่างกันมือใหม่ๆเนี่ยนะครับเราจะใช้งานฟังก์ชันได้ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับกดปุ๊บปั๊บมาได้เลยมีเครื่องดนตรีช่วยให้เราเล่นเราแค่เล่นใส่เข้าไปแค่นั้นเอง นะครับนั่นคือความแตกต่าง ราคามันต่างกันบางคนบอกว่าอยากได้อยู่แต่เงินยังไม่พอ บางทีผมก็บอกลูกค้าที่โทรเข้ามาสอบถามผมนะครับบอกว่าผมก็จะคุยถามความต้องการว่าต้องการแบบไหนผมก็บอกตรงๆว่า ถ้าเงินยังไม่พอให้เก็บไว้ก่อนได้ไหมถ้าต้องการอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในการซื้อคีย์บอร์ดของแต่ละคนแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ซื้อบ่อยๆหรอกคีย์บอร์ด1ตัวนะครับมาอยู่กับเราบางคนอยู่กับเราเป็น 5-6 ปีนะครับแต่เราต้องซื้อ ตัวที่ได้ตอบโจทย์เรามากที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้คือ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับผมพอเราได้คีย์บอร์ดรุ่นที่เราต้องการปุ๊บเราก็ฝีมือเราก็พัฒนาไปข้างหน้าได้เล่นง่ายขึ้น มีอะไรช่วยให้เราเล่นได้เยอะแยะมากมายมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้กับทุกท่านได้ชมกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ นะครับก่อนจะจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube ของพิเชษฐ์ พิณพิฆาตแล้วก็ช่วยฝากแชร์ไปให้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อคีย์บอร์ดอยู่ในขณะนี้เผื่อว่าเขาจะได้สิ่งที่เขาตอบโจทย์เขามากที่สุดนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกการรับชม สำหรับวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ